สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven two Channel และวันนี้ Seven two Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่อง Blue Lock ขังดวลแข้ง Arc Neo League Part หก เริ่มต้นการเปิดบอลด้วยทีมบาสสันเหมือนเช่น ตอนนี้เพจของเราเนี่ยกะขย้ำโนเอลโนอาแต่ว่าการที่เพจของเราเนี่ยจะแย่งการทำประตูของบาสสันเหมือนเช่นได้นั่นก็แปลว่าตัวของเพจนั้นต้องเลือกในตำแหน่งที่ดีกว่าโนเอลโนอาและรอให้ลูกเนี่ยส่งมาในจุดจุดนั้นเพราะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยตัวของเพจเนี่ยจะสามารถขย้ำโนเอลโนอาได้ขณะที่เพจเนี่ยกำลังคิดอยู่โนอาตอนนี้เนี่ยก็ได้ใช้ความเร็วสูงสุดหรือว่า top speed โนอาได้พุ่งหลอกล่อตัวประกบที่คอยประกบเขาและเขาเนี่ยก็สามารถสลัดมาได้ เมื่อโนอาสามารถสลัดมาได้เนตตอนนี้เนี่ยก็ได้จ่ายลูกให้ เมื่อโนอาสามารถรับบอลจากเนตได้โนอาเนี่ยก็ยังสามารถหลอกตัวประกบมาได้ ตอนนี้เพ่เนี่ยก็ยิ่งงงใหญ่ บ้านะเร็วมาก จับบอลตะกี้แล้วก็พุ่งไปข้างหลังงั้นเหรอ สิ่งนี้เกิดจากสภาพร่างกายและเทคนิคที่ล้นเหลือของโนเอลโนอาหาเส้นทางที่สั้นที่สุดในสนามในพริบตา และก็ลุยข้างหน้าอย่างสมเหตุสมผล หรือฉายาคือ Machine Dribble โถเว้ยแค่ในตอนนี้ให้คิดวิธีการเล่นกับโนเอลโนอาแล้วก็ไม่มีวิธีในการคิดอย่างอื่นแล้ว แถมการจะอ่านเกมล่วงหน้าไปข้างหน้าของโนอาหนึ่งเก้าฝีมือของเราในตอนนี้นะไม่สามารถทำได้ งั้นสินะ ตัวเราในตอนนี้นะไม่สามารถขย้ำโนอาได้ เพราะว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตในการเล่นโดยยึดโนอาเป็นหลัก เพราะงั้นแล้วเราเลยไม่มีทางจินตนาการถึงการเล่นที่เหนือกว่าโนเอลโนอาได้สิ้นความคิดอิซางิโนอาตอนนี้เนี่ยก็ได้มาถึงแดนซ้ายแล้ว ตัวเขาเนี่ยกำลังเผชิญหน้าอยู่กับลาวินโย เสียงลาวินโยเนี่ยก็ได้พูดมา ถอยลงไปให้หมด เอฟ ซี บาชา พวกนายทุกคนน่ะไปกันประตูให้เหนียวแน่นซะ สิ้นคำพูดลาวินโย ลาวินโยเนี่ยก็ได้กะพุ่งไปกะแย่งลูกของโนอา แต่ว่าโนอาเนี่ยก็ได้ถอยหลังกลับหนึ่งก้าวลาวินโยเนี่ยจึงได้กะสไลด์ พอลาวินโยสไลด์ปุ๊บโนอาเนี่ยก็ได้พุ่งตัวแล้วก็โดดข้ามลาวินโยมา ขณะที่ตอนนี้โนอาเนี่ยกำลังลอยกลางอากาศก็ได้มีสมาชิกของกองหลังสองคนเนี่ยกะเข้ามาแย่งลูก แต่แล้วเราจะได้เห็นความสามารถของโนอาไม่ใช่ร่างกายของโนอาที่สมบูรณ์แบบ หรือจะเป็นมันสมองของโนอาในการวิเคราะห์ แต่ความจริงแล้วไม่ว่าจะเป็นเท้าซ้ายหรือเท้าขวาโนอาก็สามารถใช้ไม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ จากนั้นโนอาเนี่ยใช้เท้าขวาเดาะบอลขึ้นเล็กน้อย เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถสลัดหลุดกองหลังสองคนนี้ไปได้ แต่ว่าในจังหวะนั้นลาวินโยเนี่ยก็ได้พุ่งมา ลาวินโยที่มาเนี่ยก็ได้พุ่งกระแทกกลางหลังของโนอา แต่ว่าจังหวะเดียวกันโนอาเนี่ยก็กระโดดและเขาเนี่ยก็ได้เตะฟรีคิกด้วยเท้าซ้าย สิ่งนี้เป็นการเตะทั้งสองข้างด้วยความถนัดตามธรรมชาติของโนอา เปรียบเสมือนกับพรที่เขารับมาจากพระเจ้า สองเท้าของโนอานั้นสามารถทำประตูได้ เมื่อลูกบอลได้เข้าประตูไปอิซางิตอนนี้เนี่ยก็ยิ้มออกมา เท้าสองข้างของโนอาสามารถทำประตูจากตรงไหนก็ได้ นี่แหละอัจฉริยะที่เราไล่ตามมาตลอด โนเอลโนอา ศูนย์หน้าที่เก่งที่สุดของโลก และความสามารถของโนอาว่ากันว่าความสามารถนี้เนี่ยมีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของประชากรโลกทั้งหมด โดยปกติแล้วการเล่นบอลจะสามารถเล่นได้แค่เท้าที่เราถนัด แถมการเล่นนั้นก็ยังอยู่ในระดับโลก ความสามารถที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอล อาวุธของโนอาที่เรียกว่าการถนัดทั้งสองข้างนี่แหละ คือพรสวรรค์เพียงหนึ่งเดียวไม่มีสองที่สวรรค์ประทานมาให้ และแล้วตอนนี้ Star Change ก็ได้หมดเวลา หมดเวลาการเล่นของลามินโยและโนอา เสียงลามินโยเนี่ยก็ได้พูดมา ชิแกเองนี่มันก็เอาเรื่องน่าดูนี่หว่าไอ้ไซบอก โนอาก็ได้พูดกลับไป เข้าใจแล้วสินะคำว่าอิสระนะเป็นยังไงผีเสื้อคุง เท่านี้การแข่งครั้งนี้นะก็เหลือแค่ประตูเดียวแล้ว สิ้นคำพูดนั้นโนอาเนี่ยก็ได้หันไปหาคุนิงามิ ลงมาสนามซะคุนิงามิเรนสเกะ นายนะเปลี่ยนตัวกับฉัน พอนายได้เห็นกับตาแล้วนายคิดว่าจะสามารถเลียนแบบการเคลื่อนไหวฉันได้หรือเปล่าล่ะ เจ้ามนุษย์จอมก๊อปปี้ของไวขาดคุนิงามิเนี่ยก็ได้พูดกลับไป หนวกหูนะส่วนอิซางิที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้งง มนุษย์ก๊อปปี้เหรอ คือยังไง จากนั้นโนอาเนี่ยก็ได้พูดออกมา ประตูต่อไปนี้จะเป็นโอกาสสุดท้ายของพวกนายสองคน เพราะฉันมีคนแทนที่พวกนายอีกหลายคน อยากมีชีวิตรอดที่นี่ไหมล่ะ ถ้าเกิดอยากมีแล้วก็ จงพิสูจน์ซะด้วยค่าตัวเลขของประตู สิ้นคำพูดโนอาคุนิงามิก็ได้พูดออกมา อย่าเป็นตัวถ่วงฉันละกันอิซางิ อิซางิก็ได้พูดกลับไป นายนั่นแหละไอฮีโร่แห่งซวย และเพ่เนี่ยก็ได้คิดในใจว่าประตูสุดท้ายของเกมนี้ ฉันน่ะจริงมันเอง เพราะว่าการแข่งครั้งนี้มีสามประตู พองั้นถ้าเกิดลูกนี้ใครสามารถทำแต้มได้นะก็จะชนะ ประตูต่อไปคือประตูแห่งชัยชนะ เพราะฉะนั้นคนที่สามารถทำแต้มได้นะ จะเป็นคนที่อยู่รอดในศึกการแย่งชิงตำแหน่งนี้ตัวจริง สิ้นความคิดนั้นอิซางิเนี่ยก็ได้พูดออกมา นี่คุณนิอามิเดี๋ยวก่อนสิ ตอนที่โนเอลโนอาพูดออกมาว่ามนุษย์ก๊อปปี้นะหมายความว่ายังไงงั้นเหรอ คุนิอามิเนี่ยก็ได้ตอบกลับมา หืม แกน่ะจะอยากรู้ไปทำไมกัน อิซางิเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่า เพราะว่าฉันน่ะจะเอาชนะนาย เพราะฉะนั้นบอกมาซะ ว่าเกิดอะไรขึ้นในรอบ wild card คุนิอามิก็ได้ตอบกลับมาว่า รอบ wild card นะเป็นการทดลองเพื่อสร้างภาชนะ ซึ่งมีรูปร่างเหมือนกับโนเอลโนอาขึ้นมา ร่างกายที่เหมือนกับอันดับหนึ่งของโลกในด้านตัวเลข คนที่สามารถเข้าใกล้ความสามารถทางด้านร่างกายของโนอาได้มากที่สุด จะมีชีวิตรอดและรอดออกมา และคนที่รอดก็คือฉัน ฉันว่าพอแค่นี้นั่นแหละ เพราะว่ายังไงซะทีมนี้คงไม่มีใครส่งบอลให้กับนายแน่ ก่อนอื่นที่นายควรทำเลยคือเป็นห่วงเรื่องของตัวเอง ดีกว่ามาห่วงเรื่องเอาชนะฉัน สิ้นคำพูดนั้นเพ่เนี่ยก็เริ่มเข้าใจ เพราะว่าในตอนแรกคุนิอามิเนี่ยใช้เท้าซ้ายในการยิงประตู แต่ว่าช่วงต้นเกมของเกมนี้เนี่ยคุนิอามิใช้เท้าขวายิงประตูทำให้คำพูดที่คุนิอามิได้พูดมาเนี่ยพระเอกเริ่มเข้าใจทุกอย่าง และเสียงพระเอกเนี่ยก็ได้พูดออกมา แต่ว่านายนะก็ยังไกลจากโนอา นายเองนะห่วงเรื่องของตัวเองซะดีกว่าไอฮีโร่ก๊อปปี้จีนแดง ขณะที่สองคนนี้เนี่ยกำลังคุยกันอยู่บาจิระตอนนี้เนี่ยก็ได้แอบดู เราก็ว่าเขาสองคนน่ะและสนิทกันจังแฮะ จากนั้นเกมเนี่ยก็ได้เริ่ม เอฟ ซี บาชาได้เปิดบอล ตอนนี้บอลเนี่ยอยู่กับบาจิระ อิซางิเนี่ยก็ได้วิ่งมากะแย่งบอล บาจิระเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่า นายน่ะลองแย่งบอลฉันดูสิอิซางิ สิ้นคำพูดนั้นบาจิระเนี่ยก็ได้สับเท้าเร็วมาก บาจิระได้เลี้ยงบอลด้วยเท้าใน ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา และคืออิซางิเนี่ยไม่สามารถตามบาจิระทันเลยเรื่องการเลี้ยงลูก พอความจริงแล้วบาจิระเนี่ยส่งบอลไปหาโอโตยะ จากนั้นโอโตยะเนี่ยก็ได้ส่งกลับมาหาบาจิระจนเขาเนี่ยสามารถผ่านอิซางิมาได้ เสียงของลามินโยที่ดูการแข่งเนี่ยก็ได้พูดมา ยิ่งแสงเจิดจ้าเท่าไหร่ตัวตนของเงาเนี่ยก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้น คนที่สามารถปรับจังหวะใครก็ได้กับ speed ที่ยืดหยุ่นอย่างหมอนั่นนะคือไดนาโมของทีมนี้ โอโตยะเอตะจากนั้นเมื่อบาจิระได้ลูกตัวเขาเนี่ยก็สามารถวิ่งผ่านกิมกับคุนิยามิมา แต่ว่าในจังหวะที่เขาเนี่ยกำลังลอยตัวอยู่เนสพ่อมดแห่งบัสซาร์ดมุนเช่นก็ได้แย่งลูกไป เสียงของเนสก็ได้พูดออกมาว่านายน่ะเล่นจังหวะเดิมๆเลย มันใช้ไม่ได้ผลตลอดไปหรอกนะ ปูนปูนเอาละได้เวลาสวนกลับแล้ว ไกเซอร์ จากนั้นเนสก็ได้ส่งลูกหาไกเซอร์ อิซางิตอนนี้เนี่ยก็ได้วิเคราะห์การส่งของเนสน่ะหาไกเซอร์ในการทำประตูแน่ ยังไงซะเนสนะก็ไม่น่าส่งให้กับฉันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นที่เราควรทำเลยคือ การแย่งบอลจากไกเซอร์ จากนั้นอิซางิเนี่ยก็สามารถตัดบอลจากไกเซอร์ได้ ไกเซอร์ตอนนี้เนี่ยถึงก็ตกใจ นี่นายโยอิจิ ส่วนเนสตอนนี้เนี่ยถึงก็น่าเสีย จากนั้นก็ตัดมาหาพระเอก พระเอกตอนนี้เนี่ยกำลังวิเคราะห์เส้นทางในการทำประตู แต่ว่าการทำประตูจากจุดนี้เนี่ยค่อนข้างยาก หนึ่งเลยคือระยะในการยืนเนี่ยจากตรงนี้ถึงโกนะคือ ยี่สิบเก้า เมตร ดังนั้นการยิงแบบนี้เนี่ยไม่น่าเข้าถ้าพระเอกจะเลี้ยงไปเองเนี่ยด้วยการโยกหลบหรือว่าเลี้ยงลูกไปเนี่ยโอกาสในการถูกแย่งเนี่ยก็สูง ดังนั้นตอนนี้พระเอกที่กำลังคิดอยู่เนี่ยก็ได้หาหนทาง แต่ว่าในจังหวะเดียวกันสมาชิกของ เอฟ ซี บาชาเนี่ยก็ได้วิ่งมาทำให้ตอนนี้พระเอกเนี่ยไม่มีเวลาคิด จึงตัดสินใจในการยิงด้วยระยะ ยี่สิบเก้า เมตร และผลลัพธ์เลยคือการยิงครั้งนี้ลูกไม่เข้า พระเอกตอนนี้เนี่ยได้แต่เหงื่อตก บ้านะ มันไม่ได้ผลบอลนี้ที่เราแย่งมานะแต่เราก็ไม่มีไอเดียในการทำเกมต่อจากนี้ จะว่าไปเดิมทีบอลนี่ก็เป็นบอลที่ถูกส่งมาอย่างสมบูรณ์แบบให้ไกเซอร์ ถึงหมอนั่นจะเก็บบอลไว้คนเดียวแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีไกเซอร์ Impact แล้วก็คงไม่สามารถทำประตูจากระยะขนาดนี้ได้ถ้าเกิดปล่อยให้ทีมเป็นแบบนี้เรื่อยๆแล้วก็มีหวังเรานะ่ะไม่มีทางทำประตูของตัวเองได้แน่ อย่างนี้แล้วก็ไม่ดีแน่ ที่เราควรทำในตอนนี้นะ เรานะต้องทำยังไง จากนั้นบอลที่ได้กระชอนเนี่ยก็ได้ตกมาหากิม กิมตอนนี้เนี่ยก็ได้เลี้ยงลูก อิซางิตอนนี้ก็ทราบดีว่ายังไงซะกิมเนี่ยไม่มีทางส่งบอลลูกนี้ให้กับอิซางิแน่ ดังนั้นในตอนนี้ตัวเขาเนี่ยต้องหาวิธีในการทำประตูแบบใหม่ ใครสักคนที่อิซางิสามารถใช้ในการจบการแข่งขันนี้ได้ บวกกับที่ตอนนี้เวลาการแข่งก็เริ่มน้อยลง เพราะว่านี่คือลูกท้ายในการทำประตู ถ้าเกิดพระเอกปล่อยไว้แบบนี้แล้วก็เกมเนี่ยจะจบโดยที่พระเอกเนี่ยไม่ได้ทำประตูอะไรเลย ถ้าเกิดการแสดงของพระเอกในเกมนี้เนี่ยไม่ได้แสดงออกมา ตัวตนของพระเอกเนี่ยก็ถูกลบและลืมเลือน ดังนั้นที่ควรทำในตอนนี้คือ การมุ่งเป้าสู่เป้าหมายที่มีระดับยากเหมาะสมกับตัวเอง จงมีสมาธิกับเรื่องท้าทายในเกม สิ้นความคิดนั้นอิซางิเนี่ยก็ได้เข้าสู่ FLOW จิ๊กซอว์ตัวท้ายของเป้าหมายอิซางิได้ปรากฏ สิ่งนี้จะเป็นการท้าทายใหม่สำหรับพระเอกของเราในตอนนี้ และแล้วมังงะเรื่อง Blue Lock part หกก็ได้จบลงไป รอฟัง part เจ็ดได้เลย คิดว่าน่าจะลงไม่เกินวันจันทร์นะครับผม จะพยายามลงให้มันถี่ขึ้นแล้วกัน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ